สวัสดีครับ วันนี้นะครับฝาท้าย mg4 นะครับ สวิตช์หน้าหลังนะครับตัวนี้ โช้คระบบดูดนะครับกลอนดูดนะครับ รีโมทเดิมเปิดได้นะครับ รีโมทเดิมเปิดได้นะครับนี้สวิตช์ ของเดิมนะครับตัวนี้ นะฮะ โช้คไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ ระบบเป็นกลอนดูดล่างนะครับตัวนี้ ระบบเป็นกลอนดูดนะครับ สวิตช์หน้าได้นะฮะตัวนี้นะครับ สวิตช์หน้าได้นะครับ รีโมทเดิมเปิดปิดได้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ